นั่นแม่นี่ดีปลาถึกปลาถึกปลาบึกปลาบึกปลาบึกพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมาแล้วครับมาแล้วปลาบึกครับ ปลาบึกปลาบึกปลาบึก ลากแล้วลากแล้วคู่ใดน้อนี่ ลากแล้วพี่น้องถือเมื่อกี้ตกแพ้อะไรพี่น้อง
ไปเนี่ยตีนแหจันหำ
เอา มาแล้วครับ ปลาบึกครับพี่น้องมาเบิ่งใส่ใหญ่ซ้ำใด สิใส่ใหญ่ตัวใหญ่ซ้ำใดครับพี่น้องเอาลุ้นกันครับ
จะไปเนี่ยจังไหนเจ้าก็ได้
มาแล้วครับปลาบึกตัวแรกครับ ยังบ่ทันเห็นตัวแต่ว่าดึงคนตกแพเรียบร้อยครับเมื่อกี้นี้ นะครับ
ไปซอยพ่อแม่อำ ขนาดสิกำลังน่าสิกำลังมาซอยนี่
ทีมงานเขาไปซอยกันแล้วพี่น้องหุ่มเขาไปแล้วครับ3ลำครับ ก็ รอเบิ่งนิดนึงนะครับรอเบิ่งนิดนึงก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวคอมเมนต์จังว่ากันนะพี่น้องเด้อ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งปลาตัวนี้ก่อน สิตัวใหญ่ส่ำใดครับเข้าไปแล้วซอยกัน3แพร่ครับพี่น้อง เอา ถือเทละตัวเด้ออย่าถือพร้อมกัน <laughs> ทายว่าท่าน เบิ่งเทละช็อตเทละช็อตเลยพี่น้อง เอา จวดจวดจวดดึงแล้วดึงแล้ว เมื่อกี้บ่ได้ช็อตตอนตกแพครับพี่น้องบ่ได้ช็อตดอกแต่ว่าก็ น่าจะเห็นช็อตตอนเพิ่นเอาปลาขึ้นอยู่นะครับกำลังคุ้มซอยกันนะครับน้ำก็จะลึกเนี่ยพอสมควรนะครับประมาณ 3-4 เมตรนะครับน้ำ คือดึงไปเรื่อยๆเนาะบังไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะสิเห็นบ่เนาะบัดเดี๋ยวนี้ บังอีกคือเก่า <laughs> โอ้ยเนาะบังสะดุ้งครับพี่น้อง อุปกรณ์หลายครับยกยาก ง่ายขึ้นแล้วนั่น เอา โอ้เสียดายครับพี่น้องบังครับ บังสะดุ้งเสียสีเขียวนี่ให้เพิ่นนั่งลงบ่เหรอ <laughs> โอ้ย เอานั่นเห็นตาหางผูกหางแล้วมั้งนะพี่น้องมันหางแล้วล่ะคิดว่า นี่ครับเห็นหางแวบๆเห็นหางแวบๆพี่น้อง เห็นหางแวบๆสิตัวใหญ่ซ้ำใดครับ เอา ตัวใหญ่ตัวใหญ่แท้นะครับโอ้เบิ่งหางมันพี่น้อง โอ้ หางเนี่ย บังครับพี่น้องเด้อโอ้เอา นี่แหละครับผมปล่อยเบิ่งใหญ่ยิ้มเปื่อยเปื่อยเบิ่งหาง เบิ่งโตเบิ่งหางก็เต็มลำเรือครับพี่น้องเต็มลำเรือครับผม เอา ใหญ่แท้ครับพี่น้องใหญ่แท้นะครับ เอาเซียนนินครับพี่น้องเซียนนินมาซะนะ
สำหรับการลงปลาบ้านหน้าชุมแสงตำบลหน้าชุมแสงหนองประปาใหญ่ของหน้าชุมแสง มีปลาบึกใหญ่ให้พี่น้องรุ่นไม่ได้ต้มเด็ดตัวเด้อ
โอ้ยเมื่อยพี่น้อง
ทีมงาน เสียนฟุกหมวดตั้ม หรือว่า เสียนไหม โน่นสูง อาเซียนหำตรงมาจากอำเภอวารินนายภาคอำเภอวาริน กับพญาสร้างเป็นที่ปรึกษาให้เจ้า กับผู้แหกไม่สู่พี่น้องฟังนี่ล่ะ ไม่ได้ต้มในตัวให้พี่น้องตกปลา
โอ้ใส่ใหญ่ครับพี่น้องน่าจะเกือบ100แล้วครับนี่
ว่ามีปลาบึกบ่ ให้เจ้าทั่วมากกันมีปลาบึก
เอาผมจะเอาไปปล่อยนะครับ
พญาสร้างโคโซกว่าเด็ก
น่าจะซื้อต่อ
ไม่ได้ถึงมีหำแล้วไม่ใช่ข่อยบัตร มีปลาบึกแล้ว
หามหาครับหามหา
เอาหามบัดหามพี่น้องหาม
หามหาคนเอา
อ่ะ
หาคนครับพี่น้องหาคน
ทายแล้วเพื่อนมาดิ
เอา
กำลังหามปลาบึกขึ้นรถ
ป้าดหาคนยังดึงยากอยู่ครับพี่น้อง
หามสี่คนก็ขึ้นไม่ใช่บาท เอา
หกครับหามหก <laughs> เออ
ขึ้นแล้วหกคนบาทเนี่ยเอา หกคนพี่น้อง
ไป
ปลาบึกตัวนี้หามหกคนจะขึ้นเด้อบาท ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็มาเบิ่งเป็นสักขีพยานให้พี่น้องเอาอยู่ดอก
ใหญ่แห้งใหญ่แห้งอยู่
ผู้ใหญ่บ้านก็ทายลูกไงเลยพี่น้อง
เสียนผูกว่าประมาณ 140 โอ้ยบ่เห็นหอดตัวพี่น้องเพิ่นบ่อันนี้ให้
ถังออกซิเจนบักใหญ่อยู่ในรถถัง เอาขึ้นไปแล้วก็พอไปยังซอยเอาออกซิเจนเอาพี่น้องเขาก็ที่เห็นละ
เพิ่นบ่โชว์ตัวให้พี่น้องเอา เบิ่งประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ
แต่ย่างหน่อย 80 โลถึง 100 กิโลเด้อพี่น้องเด้
เอา ปาดโอ้
อย่านเป็นร้อยบวก ย่านเป็นร้อยบวกอยู่พี่น้อง
เอาเบิ่งเอาผมก็บ่เห็นนะพี่น้อง
เอา มันยึดรถวะน่ะเท่า มันยึดรถวะนั่น แม่มึง100 กิโลกว่าๆพุ่นละพี่น้อง
เบิ่งผู้โจมเอา
เอา เขาว่าจังซี่ละไม่ใช่
เป่าปากเป่าปาก
150 กิโลพระขาด
เป่าปาก <laughs> ผู้โจมประมาณจากโลนะ
140กิโลถึง150ได้
ประมาณจากโล
เอา
120
ดีใจน้ำผู้หมัน
อ่ะ
ผู้พระท่านได้กระตึกไปเรื่อยๆล่ะพี่น้อง
อู้บ่เห็นตัวพี่น้องเอาอุ้มโซ่เดี๋ยว
มันตัวใหญ่มันตัวใหญ่
เอา จับสู้ๆจังหน่อย
เอา ไม่ได้แจกรางวัลเดี๋ยว
<laughs> บ่เห็นจ่อยพี่น้องก็บ่เห็นจ่อย
มื่อนี้
เออ
คณะทีมงานประพันธ์ใดเลยไม่ได้แจกขอบคุณพี่น้อง ผู้มาตึก
เสียนนินเสียนนิน
เอาก็ขึ้นว่าปลาบึกนี่สีเหลืออีก 3ตัวด้วยพี่น้องเด้อ
เสียนนินนะครับ
ปลาบึกขึ้นว่าสีเหลืออีกคือ3ตัวด้วยครับพี่น้องเด้อ
นี่ละผู้ใดครับพี่น้องเซียนนินนะครับ
ให้พี่น้องลุ้นไปเรื่อยๆขึ้นว่าสีเหลืออีก3 ตัว
ทีมงานเนิร์ดมองซิ่งนี่ละพี่น้องอ่ะ สุดยอด